สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาแม่ใบพี่น้อง นะครับถามเขามาหลาย ไปหาแม่ได้เด้อนะครับก่อนออกครับผม งวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อย
สิออกบ่ล่ะเลขอันนั้น
หกสิบหก นะครับงวดที่ผ่านมา เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะครับแม่เพิ่นฝัน เอฟ ซี ตีได้ เจ็ดห้าเจ็ด เลยครับสามตัว นะครับมาหาแม่เพิ่นแล้วนะครับ มาฟังน้ำกัน นะครับแม่เพิ่นจะฝันย่ำบ่พี่น้อง นะครับงวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเพราะว่าถามกันเขามาหลาย <coughs> บอกบ่าวเถามาหาแม่ใบ นะครับเอาเพื่อได้โชคใส่ปีไหมนะท่านผู้ชมเนาะนะครับแม่เพิ่นอยู่พุ่นเดี๋ยวแม่เพิ่นยางมา รอสักครู่นะครับผม บรรยากาศบ้านเฮานะครับช่วงเทศกาลปีใหม่อาจจะคึกคืนแน่ <laughs> สวัสดีครับแม่
อ้าโอ้ย
สวัสดีค่ะ
มันออกเหมือนแล้วมันจะออกบ่ล่ะเฮาได้บ่ล่ะ
<laughs> เอานี่ของงวดที่แล้วนะแม่เนาะ ของงวดเก่านี่ครับอุ้ยฝันว่าได้หาปลาทั้งจับปลา
มาบ่ได้ของเฮา
ทั้งมาทั้งเจ็ดหา ถ้าสามตัวก็เจ็ดหาเจ็ดท่านผู้ชม ต้องงวดให้มาแล้ว เป็นจังไดแม่ไกลมือมา
นั่นเลย
ฮอดแล้วดิ
ปันใหม่แหม่
ฝันไหมบ่
ฝันว่าจังไดแม่
กับมือวันพระอันเนี่ย
โอ้ ฝันเมื่อวันพาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยบ่
โอ้
แม่ไปหน้าเนาะเป็นเป็นรถอีอั่นสิ่งเฮานี่ล่ะไป
ครับ
ค่ะ
รถอีสิ่งอั่น แล้วก็ย้อนทางดากลงแหม
ครับ
แล้วมีปลาปลาดุก สองตัว
ครับ
ปลาดุกสองตัว
บ่มีปลาอื่นปลาดุกแล่นลงรถโตนลงทางใต้
อันจังไดก็แม่นั่งรถไปบ่หรือจังได
รถอีแต๊กๆหั่นล่ะบ่ย่างไปแต่ว่า
นั่ง
จักไปเห็นอยู่ไสมันมันเป็นค่อยๆลงแล้วดากมันแหมดากรถแล้ว
ครับ
เงื่องเงื่องให้น้ำไหลลงปลาจั่งมาใส่สองตัวเด้อปลาดุก
ครับ ปลาดุก
อืม
อืม
ปลาดุกสองตัว รวยลงไปเนาะอ้าวคือมีปลาบัดว่าซั่น
ครับ ครับ
เลยเอาจำคูนี่ล่ะแต่มันเป็น เป็นนั่นเนาะน้อยๆก็เลยเอานี่ไปตักเอาย้านมันปักก็เลยตักตักเข้ามาอั่นบ่
ครับ
ค่ะ
มันยังดิ้นออกอยู่ สองตัวปลาดุก
อืม
ปลานั่น
แม่นบ่มีปลาอื่นมีสองตัวนี่
สองตัว แม่ได้จับเอาวะ
จับ
จับเอา
จับปลาดุกจับคักๆนี่ล่ะ
โอ
จับป้ลาดุกสองตัว
แล้วกวดเข้ามาใส่อั่นถังน่ะมันก็ยังบืนออกอยู่ความปลาดุก
อืม
เราก็ย้านมันตอดเนาะ
ครับ
แต่ว่า มันสด
ค่ะ
สดสด
สดสดเลยบ่แม่
สองตัวนี่ ดียัง
จับได้ทั้งสองตัวบ่
ดีได้
แม่ตีว่าไง
ตีสองแปด
สองแปด
อืมค่ะแม่น
มักบ่
ปลาดุก
ตีได้ส่ำนี้ล่ะ
ปลาดุกก็เป็นแปด คันแม่นสามตัวก็ห้าสองแปดแล้วเนาะ
โอ้ย
จะว่าเป็นตัวเก้าบ่แม่จับปลา
<laughs> สิบ่ตัวเก่าบ่
โอ้ยมันบ่มีปลาขอ
จับปลาห้าเจ็ด
มือเนาะ
อืม
มือแหม
มือนี่ทางก็ก็กวดน่ะมือล่ะกวดเข้ามาน่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
กวดเข้ามาใส่อั่นมันเป็นจั่งซั้นล่ะคือถังข้าวปุ้นเราล่ะกวดเข้า
ครับ
ค่ะ
มามันก็ดวกออกคือเก่าแต่ว่าอยู่เทิงรถแล้วมันเป็นหยังโตนลงทางใต้
อ่า ครับ
อืม
แม่
คิดว่ามันสิเป็นเลขล่างเด้อ
แม่
ค่ะ
ได้จับใส่ถังจับนั่นบ่
หือบ่บ่ได้ใส่ถังจับใส่อั่นในข้าวปุ้นเรานี่จับลงมันไต่ไต่ไต่ออกจั่งซี้แหมเราก็กวดเข้ามาคือเก่า
ครับ อืม ครับ
ก็ได้คือเก่าแต่ว่ามันสด
อืม อืม
สดสด
อืม
ปลาบ่ตาย
อืมค่ะ
อืม
ตีได้ตัวเดียว
สองแปด
สองแปด
แม่น
ครับผม
ค่ะ
คันซื้อก็ซื้อ
อ่า เอาท่านผู้ชม
เท่านี้ล่ะ
นะครับ แม่เพิ่นว่าสองแปด
อืม
นะครับ
ตัวเดียว
ไอ้ที่แม่เพิ่น
ผู้ใดสิตีเอาก็ตีตั่ว
ให้ตองวดที่ฝันตองวดนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม
ตีจะว่าตีสี่เลยแจ้งคัก
<laughs> อันนี้ก็แม่ตีซียังกับฟัน
มันแจ้งคัก
โอ้ฟัน
ฝันนั่นน่ะ
ขอนสิแจ้งเลย
แม่น
เออ
ค่ะ
เอ้ามันสดเดะบัดนี้ปลาบ่ตายสดคักคือปลาข่อหั้นล่ะ
อ่า สดคัก อืม
ค่ะอื
มันสดสดเอ้า
ม
อืม
คือว่ามาสองแปดตีเอาซื่อเดะ
ครับผม
ค่ะ
มันปลาดุกสองตัว
ครับ
แต่ว่ามันหลุดกันอยู่เดะตัวหนึ่งใหญ่เพี้ยตัวหนึ่งก็ส่ำนี้จั่งซี้แหมจั่งซี้แหม
ค่ะ
แต่มันเป็นปลาดุกบ่ตาย
เป็นปลาดุกสองตัว
แม่น
อ่า โอ้
มันมันมันเต้นมันลงมาจั่งซี้หางหางรถจั่งซี้ขึ้นจั่งซี้มันก็รวยรวยรวยลงมาจั่งซี้แหม
ครับ
โตนจัดลงอีซิ่งก็รวยรวยเราก็แล่นเอานั่นนำตักเอาตัก
ครับ
เข้ามาอันนี้เรา
อืม
ได้อยู่เดะล่ะตักได้อยู่
อืม
ค่ะ
จักมันเป็นจั่งใดวะ
ครับ
แต่ว่าแม่ตีเป็นสองแปด
อืม
แม่นตีได้เท่านั้นเดะ
อืม
ค่ะ
สองแปดแปดสองก็ซื้อโลด
ครับ
ตัวเดียวดอกเนาะ
จ้ะแม่
อันนี้
ได้จับบ่แม่ ได้จับมาใส่คุใส่หยังบ่
บ่บ่ได้จับมีแต่กวดจั่งซี้แหมเอามือ
หวัดใส่
อืม
กวดมาใส่อั่น
ซื่อ
อืม
เอาแข้งลงจั่งซี้เอามือกวดกวดเข้ามา
อืม
เราสิจับบ่ได้เพราะว่ามันเป็นปลาดุกแหมเราเลย
ๆค่ะ
อืม
บ่จับย้านมันนั่นตอด
อืม
ตอด
อืม
เลยเอามือเฮ็ดจั่งซี้เข้ามามาเอ้า
อืม
มันสองแปดบ่ซั้นมาสดก็เลยตีเอาซื่อดอก
ครับ อืม อ่ะมักคือมัก มักคือมักสองแปด
แม่น
อืม
ปลาดุกสองตัวเนาะ
ครับ
เรามีเกล็ดแหม
อืม อืมเอาท่านผู้
แม่นค่ะแม่
คิดว่า
ชม อืม แล้วของเก่านี่ยังมักบ่แม่ที่ตีเนี่ย
ไอ้ที่ที่ตีมานี่
อ่า
อันมักก็มักแต่ตัวนี้แหล้ว
ตัวใดแม่
อืม
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
มาเอาหยัง
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้
นี่ยายมัก แต่ตัวนี้เราก็ตีตัวรองซื่อเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าอุ้มอ้วนผู้ชายอุ้มเด็กน้อยเราเลยตีนำซื่อ
โอ้ไม่ใช่ป้อม
ครับ
จ้ะ
อืม
อันนี้มันเป็นตัวงูเขียว
ครับ
เราว่า
เฮียนเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับเฮียนยายจอ
เอา
มันออกอันหยังก็หกสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่ติ
ยไปถามโลด
ออมสินครับหก
แม่นออมสินออกหก
ออมสิน
เฮียนเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับเฮียนยายท่าน
หนึ่งสี่สามตัวตรงๆ
นะครับผม
ไปถามโลด
เลยแม่
ติ
แม่มาสองแปดได้ท่านผู้ชมเด้อ
บ่มีเบอร์
อ่า เอานะครับ เป็นฝันว่าได้ปลาดุกปลาดุกสองตัว
อืม
นะครับปลาดุกตัวใหญ่ตัวใหญ่ป่ะแม่
มันก็หลุดกันแล้วตัวใหญ่แล้วเนาะตัวหนึงกับพี่เนาะตัวหนึงก็ซ้ำนี่เนาะมันมาคู่กันนะ
อ่า
ตัวหนึ่งก็ซ้ำแขน
ครับ อืม
แม่น
ค่ะ
ปลาดุกก็ใหญ่ซ้ำปลาคอพุ่นแหล้วมันตัวใหญ่
แต่ว่าบ่าวเฒ่าคิดว่าได้อพี่น้อง
ว่าบันขึ้น
หาเจ็ดครับผมเออ
<laughs> ตัวเก่าสิ
นะครับจับป่าตัวเก่า
ตัวเก่า
นะครับอืม
บ่ได้จับเด้อกวดเข้ามาจั่งซี้
ครับ
แท่งตัวสิรู้มา
อืม
แท่งไว้จั่งซี้แหม
ครับ
ก็
ค่ะ
อ่า
มือกวดกวดเข้ามามันสิดิ้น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 ออกเด้ปลาดุกเขาก็ย้านเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
กวดเข้ามาก็ตาก็ได้ไม่ได้ล่ะ
อืม อ่า
บ่หมายว่า
ครับ
เอาสิบ่มาสองแปดบ่น้อว่าซั่นดอก
มักสองแปดเนาะแม่เนาะ
อืมรอบสุดท้ายเนาะ
เอาท่านผู้ชม นะครับเพราะว่านี่แม่เพิ่นฝันตองวดฝันหยังก็แม่ไอเด็กน้อยหยังก็
เออแม่น
ไอไอที่มางวดนั่นท่านผู้ชมที่มาไอรอบที่แล้วนะครับ
เออ อืม
ตีให้คือฝันว่าเห็นงู
งูเขียว
งูเขียว
อืม
แพ่แม่เบี้ย
ยายตีตัวนี้
อ่า ครับ
เจ็ดหนึ่ง
ปีเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อันนี้คืออุ้มเด็กน้อยเนาะหนึ่งสี่นี่อันนี้ตัวตัวรองไงมั้
ผู้ชายอุ้ม
ครับ
ผู้ชายอุ้ม
อันนี้เบ้าเท่าเขียนให้แล้วครับนี่หนึ่งหานี่
นั่นละความหมายว่าคันคันร่องว่า
ครับ
อันว่าบ่มักสิบสี่
อืม ครับ
อันนี้เจ้าเขียนนี่
ครับเพราะว่าเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยผู้ชายมันบ่แม่อ่า
ผู้ชายอุ้มย้อนขาเนาะขาวๆคอนลอนเนาะ
ครับ อ่า อืมเบ้าเท่าก็เลยตีงูเจ็ดใส่นะครับเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่
มันเลยออกหกอันออกออกสินติ
ครับ
ออกได้บ่ล่ะเรียกง่ายออกล่ะ
<laughs> มาได้หมดเลยแม่นี่อาท่านผู้ชมนะครับ
เห็นบ่
ที่แม่เพิ่นให้ตองวดคือหนึ่งซีตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
ครับแล้วก็มาหาแม่อีกรอบหนึ่งแม่เพิ่นฝันนะครับว่าเห็นงูเขียวนะครับงูเขียวแต่ว่าแพรไม่เบี้ยที่พี่น้องเป็นในความฝันซื่อๆนะครับเนาะ
แม่น
ในความฝันเป็นงูเขียวแต่ว่าแผ่แม่เบี้ยนะครับงูเขียวตัวหนึ่งก็เลยตีเป็นเจ็ดหนึ่งนะครับฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยผู้ชายก็เลยหนึ่งหานะครับเนาะอันนี้งูเป็นหกเป็นเจ็ดพี่น้องเจ็ดหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่นะครับไอ้สองแปดนี่ฝันว่าปลาดุกสองตัวอ่าเอา
สองตัวตัวมันสดเนาะ
นะครับขอบคุณแม่ใบนะแม่เนาะเพื่อได้โชคก่อนปีใหม่นะแม่
อืมค่ะเจอ ค่ะถึงแน่เนาะ
<laughs> แม่นแม่
โอ้ยโชคมันมาแน่แม่
เออ นะแม่
ค่ะ
มัน
ให้
สาธุ
สิมาแต่ปี
ได้โชค
เนาะค่ะแม่
ใหม่เนาะ
แม่นค่ะ
มักบ่สองแปดเนี่ย
มัก
มักยุนบ่
เออมันสุดท้ายนะมันสดแม่
เออ เออ
มันเลยว่าตึต้องโทษซื้อเด้อว่าหั่น
ค่ะ
สองแปดนี่มาคือ
มักตัวนี้คือเก่า
สดสดเลยนะแม่สองแปดนี่
สดสดร้อนๆเลยค่ะ
แม่นมันวันพระเนาะคืนวันพระเนาะ
เอาปูปูว่าจังไหนปูมาบิณฑบาตปูว่าจังไหน
วางได้เพิ่นบ่ได้วางหยังแหละมีแต่ว่าฝันไปจุดไปถูก
อ่า ครับ
บ่ต้องจุดธูปฝันเอาเลยวางสิแล้วเพิ่นเลยหัว
ฝันเอา อ่า
บ่ต้องจุดธูปเลยดอกฝันเอาดอกว่า
เออ ครับ อืม
มันเลยหัว
ครับผม หาได้โชคก่อนปีใหม่นะแม่เนาะ
ไปโทรไปซื้อเอาว่าหั่น
ก็เลยมักคักเลยบ่แม่สองแปด
ว่าสิบ่ซื้อเลยมักเลยซื้อซุมอื่นเพิ่นบ่ซื้อบัดบ่ทันได้ซื้อ
อ่า
อืม
มามักสดสดที่บ่ตาย
อ่า
ค่ะ
คือปลาข่อนี่แหมสดสดจั่งซี้
<laughs> เอานี่ท่านผู้ชม
สดๆเลยสองแปด
นะครับ
แม่น
สามตัวปตีใส่เนาะแม่
บ่
อืม
บ่ตีแล้วแต่สิตี
ท่านผู้ชมผู้ใดมักเนาะแม่เพิ่นว่ามือนี่บ่ได้บ่ได้จับเป็นบ่แม่บ่ได้จับจังซี่
ตีเอา บ่ กวดจั่งซี้ซื่อ
มือกวาดกวาดใส่ถัง
บ่ได้จับ
อืม
กวดมา
มือเป็นหาได้แม่ปลาเป็นเจ็ดอย่าลืมพี่น้อง
เอาเจ็ดตัวเก่าติ
อ่าอย่าว่าเด้มาออกหาเจ็ดตัวเก่าอืม
โอ๊ยสิมาว่าแต่ตัวเก่าคนสิถูกนำบ่เนาะ
หาเจ็ดหาแปด อ่าหาเจ็ดหาแปด
อืม
หาผู้ใดมักนะท่านผู้ชม
นั่นแล้วได้
<laughs> อ่าแต่ว่าแม่เพิ่นตีนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับตีสองแปดนะครับแม่เพิ่นมักคักแล้วตัวนี้นะครับผม
บ่ดีกลับกลับเอาแต่เนาะที่เรียกว่ากลับกันแตกแล้วเขาเจ้าว่า
อ่าอันนี้งวดงวดที่แล้วเห็นบ่ หาปลาใส่นี่แม่เพิ่นบ่ได้มักเจ็ดหาเด้งวดที่แล้วอืมเพิ่นมักหนึ่งเจ็ดนี่เห็นบ่เพิ่นจับเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ
บ่ถูกเด้ อือ อืม
อืมฝันได้จับคักเอาขอบคุณแม่นะครับเนาะ
จ้ะ
ให้โชคดีนะแม่เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
อ่าเอาติ
ครับปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อ
เมื่อทุกคนเด้อปีใหม่เนาะ
ครับผม
ค่ะสาธุค่ะแม่
ร่ำร่ำรวยๆเด้อผู้ใดก็ได้
ครับเอา
บ่เป็นตาถูกก็ถูกแหน่
ค่ะ
<laughs> จับแต่ให้แห
<laughs> ค่ะ
<laughs>
สาธุค่ะแม่
น่
ครับสวัสดี
ค่ะ
จ้าสวัสดี
ครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้า
จ้า